คืนนี้หิมะลงเยอะมาก ตอนนี้มันยังเป็น ฝนเป็นน้ำแข็งเนาะ freezing rain โอ้ย เราขับรถเข้าบ้านนะ แบบคลานเข้าบ้านเลยนะตอนนี้ แต่ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วล่ะ นี่คือสภาพ หลังเลิกงานเลยนะทุกคน ฝนตกแต่มันกลายเป็นน้ำแข็งอะ่ะ แล้วก็ถนน ลื่นมากต้องขับช้าๆขับเร็วไม่ได้เลย ต้องใจเย็นมากเลยนะเนี่ยขับรถ 20 30โอเค ถึงบ้านเราแล้วอุ้ยดีใจดีใจดีใจ ถึงบ้านเลยจ้า ในที่สุดก็ถึงบ้านด้วยความปลอดภัย โอ้ยถึงบ้านสักทีทุกคน นี่คือสภาพของคืนนี้นะ เลิกงานแล้วก็ ตอนออกมาเนี่ยรถ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย ต้องมาขูดรถอีกต้องรีบขูด เพราะว่าเราต้องรีบขับรถกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวคืนนี้นะหิมะก็ จะตกยาวไปถึงตอนเช้าเลยนะ ไม่รู้ว่าจะหนาขนาดไหนนะ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นดูกันอีกทีนะตอนเช้านะว่ามันจะหนาขนาดไหนนะ แต่เราก็ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วจ้า เดี๋ยวเจอกันตอนเช้านะคะ ขอจอดรถก่อน เย้ ดีใจถึงบ้านแล้ว นี่เลยจ้ะสภาพของคืนนี้ หิมะก็ลงมาเรื่อยๆตอนนี้ ก็ มันเป็นน้ำแข็งนะทุกคนนะ เนี่ยพื้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลื่นมากเลย ลื่นมาก ต้องเดินระวัง Good morning, Maya. Good morning, good morning. Let's come to eat. Come on, come on. Morning, Titi. Let's go to eat. Breakfast time. Yes, wait a minute. I know, I know. You're hungry. Get down, Maya. Get down. Do you see, Maya? Hmm? Lots of bird, huh? Mm. You happy this morning? Hmm? เช้านี้เรามีหมอนัดตั้งแต่เช้าเลยนะหิมะเยอะมากแต่ก็ต้องออกจากบ้านเนาะเพราะว่ามี appointment ประมาณ 10 โมงเช้า ถนนก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะเขา clean กันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คิดว่าหิมะจะลงเยอะนะวันนี้แต่ก็ไม่เยอะมากโดยส่วนมากมันจะเป็นฝนจากเมื่อคืนเนาะเป็นฝนน้ำแข็งจากเมื่อคืนก็ตอนนี้เราก็ขึ้นถนนไฮเวย์เอาดีกว่านะ เพราะว่าดูมันจะปลอดภัยกว่าเนาะถนนเล็กถนนยังไม่ค่อย clean เยอะเท่าไหร่ โอ้ look at that, that's snow plow. รถไถน้ำแข็ง right? They call รถไถน้ำแข็ง
รถไถน้ำแข็ง
เดี๋ยวบนไฮเวย์มันก็ถนนมันจะ clean เยอะกว่าถนนเล็กนะ Can we pass?
No.
Oh.
Well, he's pulling the plow in, so we can pass, but I don't know if I need to do that.
Yeah. Just let him go then. อันนี้ก็จะเป็นรถไถ snow นะทุกคนนะ Is that interesting to see them working?
Yeah.
อันนี้เขาก็ไถกันตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะทุกคน ไถเรื่อยๆจนถึงตอนเช้าเลยเนี่ย ไม่งั้นรถมันก็จะวิ่งไม่ได้
Pass.
Are you gonna pass him?
Yeah.
Okay. Wow. ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าโรงพยาบาลแล้ว เนี่ยเห็นไหมก็เขาก็ออกมา clean เริ่ม clean หิมะกันแล้วนะทุกคนแต่ละบ้าน นี่ดีนะหิมะเข้าไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเยอะกว่านี้ก็งานหนักเลยเลย
Want me to let you off?
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ มาแค่ตรวจเช็ค ประจำปี แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหิมะเริ่มลงอีกแล้วเช้านี้ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อ นมกับไข่นะ อันนี้ก็จะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆของเมืองนี้เนาะ Can I wait in the car? หิมะก็ลงอีกแล้วนะทุกคน น่าจะทั้งวันนะเนี่ยวันเนี้ย ก็วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศข้างนอกอะนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่เมืองเล็กๆที่ขวัญอยู่เนาะ แล้วก็หลังจากเสร็จ appointment ที่โรงพยาบาลก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน แล้วก็วันนี้เราจะทำข้าวซอยกินกัน plan ก็คือจะทำข้าวซอยกินกัน อากาศอย่างนี้นะ หิมะลงทั้งวันอย่างนี้ แล้วก็หนาวๆอย่างเงี้ย กินข้าวซอยร้อนๆ น่าจะเข้าท่าสุดละ ตอนนี้รถไถหิมะก็ทำงานกันอย่างหนักเลยจ้าวันนี้ It's good snow plow. รถไถหิมะเขาก็จะไถทางไปด้วยแล้วก็โรยเกลือบนถนนกันลื่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลย นี่เห็นไหม ตรงใต้ท้องรถเขาก็จะโรยเกลือไปด้วย พร้อมกันนั้นก็จะไถหิมะไปด้วย